สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชาประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่น นักเรียนคิดว่าการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ควรคำนึงถึงสิ่งใดคะ การตั้งคำถามนะคะคำถามจะต้องชัดเจนมีความเหมาะสมกับผู้ให้ข้อมูลค่ะ นักเรียนจะเตรียมตัวเป็นผู้ถามที่ดีได้อย่างไร การเป็นผู้ถามที่ดีนะคะจะต้องใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะ เตรียมคำถามและข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการทราบสืบหาบุคคลที่จะมาให้ข้อมูลอย่างเหมาะสมค่ะ การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นมีประโยชน์อย่างไร สำหรับการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์นะคะจะทำให้เราทราบเรื่องราวความเป็นมาของท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจนั่นเอง นักเรียน อาจจะได้เรียนมาแล้วนะคะว่าการสอบถามเป็นวิธีหนึ่งของการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นโดยนักเรียนจะต้องเตรียมตัวเป็นผู้ถามที่ดีโดยคำนึงว่าจะถามใครถามอะไรและถามเมื่อไหร่การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญเพราะเป็นการนำไปสู่การหาคำตอบและเป็นแนวทางในการสืบค้นเรื่องราวของท้องถิ่นในอดีตได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างคำถามที่ใช้ในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะเราจะใช้กรณีศึกษาก็คือจังหวัดเชียงใหม่ การตั้งคำถามเราก็อาจจะตั้งว่าการตั้งถิ่นฐานของชาวเชียงใหม่ในอดีตอยู่บริเวณใด เหตุใดชุมชนชาวเชียงใหม่จึงตั้งถิ่นฐานในบริเวณนั้น มีเหตุการณ์สำคัญใดเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดบ้าง แต่ละเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะสาเหตุใดและมีผลกระทบอย่างไร เพราะเหตุใดเชียงใหม่จึงเป็นศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือ คำถามต่างๆเหล่านี้นะคะมักเกิดจากความสนใจใคร่รู้อยากรู้อยากเห็นของผู้สืบค้นคำถามหนึ่งอาจนำไปสู่คำถามอื่นๆต่อไปเช่นเมื่อนักเรียนอยากรู้ว่าท้องถิ่นของนักเรียนในอดีตมีชุมชน ตั้งถิ่นฐานบริเวณใดบ้าง ทำไมถึงตั้งถิ่นฐานบริเวณนั้น นักเรียนก็อาจจะค้นพบว่ามีผู้คนหลายเชื้อชาติหลายศาสนามาตั้งถิ่นฐานในที่ต่างๆที่แตกต่างกันทำให้นักเรียนต้องตั้งคำถามเพิ่มขึ้นต่อไปอีก ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นคำถามที่เริ่มต้นว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม เพราะอะไร เช่น ชาวไทยลื้อมาตั้งถิ่นฐานที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไมจึงอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้ ทำไมกลุ่มชนชาวลาว จากเมืองหลวงพระบางจึงอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้ การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ดังกล่าว จะนำไปสู่การสืบค้นแหล่งข้อมูล และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีทั้งบุคคล สถานที่สำคัญ สิ่งของสำคัญ หนังสือและเอกสารต่างๆ ตัวอย่างแหล่งข้อมูลและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือห้องสมุด ห้องสมุดเป็นแหล่งข้อมูลที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดก็คือห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดประชาชน สอง หอศิลปวัฒนธรรม สาม วัดสำคัญต่างๆ และ สี่ บุคคลสำคัญนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนเรื่องการตั้งคำถามที่ใช้ในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น และแหล่งข้อมูลของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ teacher ก็อยากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงบนสมุดหรือกระดาษ ด้วยลายมือที่บรรจงสวยงาม วิธีการเขียน teacher เขียนให้ดูแล้วนะคะว่า นักเรียนจะต้องเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ และวันที่ให้ครบถ้วน เรื่องการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่น คำถามมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปและลงในอัลบั้มของตนเอง สุดท้ายนี้ teacher ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนและกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ และอย่าลืมดูแลตนเองหมั่นล้างมือและใส่แมสก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ